เมื่อก่อนอาจจะคิดว่าโอกาสเกิดสงครามนิวเคลียร์เนี่ยมันยาก แต่ตอนนี้โอกาสที่ว่ายากเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ถึงแม้ว่าจะน้อยก็ตาม การสื่อสารเนี่ยมันเปลี่ยนดูเรื่อยๆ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 เนี่ยมันก็ฝังเข้าไปในหัวมัน
ครับ
repetitive เพราะ1นาทีเนี่ยคุณดูต้องกี่คลิปแปลว่าจีนเนี่ยคุมสิ่งที่เรียกกันว่ายิ่งกว่าโทรทัศน์สมัยก่อนแล้วไป
ครับ
ทุกประเทศ แล้วฮุนเซนเนี่ยเอาวิธีการทรัมป์มาใช้เลยเขาเอามาโจมตีเขาเอามาสร้างเรื่องของเรานี่ก็
อืม
รอกระทรวงการต่างประเทศเสนอไปมายืนเรียกนักข่าวมาแล้วโอ้โห
<chuckles>
สงครามมันมีหลายรูปแบบทุกวันนี้เนี่ยอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยตกอยู่ฝ่ายตั้งรับอ่ะแล้วอยู่ในการพ่ายแพ้คุณเซนล้มรัฐบาลได้อ่ะคลิปเดียว
จริง ดีบีซัวเถาสวัสดีครับอาจารย์ธัญวัฒน์ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์ธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัยท่านก็มาร่วมรายการเราประจำนะฮะวันนี้อาจจะเป็นอะไรที่พิเศษนิดนึงเพราะว่าเราอยากจะคุยเรื่องที่ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ SME หรือผู้ประกอบการนะฮะอาจจะเกี่ยวกับความชำนาญเฉพาะด้านของอาจารย์ที่อาจารย์มีความรู้ทั่วโลกนะฮะก็เลยอยากจะสอบถามอาจารย์วันนี้ว่าจริงๆแล้วในความขัดแย้งทั่วโลกตอนนี้มันมีปัญหามากมายที่เราอาจจะเข้าใจมันยากนิดหนึ่งนะฮะแต่ผมอยากให้อาจารย์ให้มุมมองในฐานะที่ทำธุรกิจแล้วก็ทำเกี่ยวกับ SME มาค่อนข้างนานเนี่ยว่ามันจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจอย่างไรบ้างนะครับอันดับแรกนี่ผมอยากจะคุยเรื่องปัญหานิวเคลียร์คือนิวเคลียร์นี่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นที่อิหร่านแล้วก็ที่เกาหลีเหนือนะฮะนี่สิ่งที่เราจะมา คุยกันก็คือว่าในอนาคต ในความเห็นอาจารย์เนี่ยสงครามนิวเคลียร์เนี่ยมันจะมีเป็นไปได้ไหมที่จะเกิดขึ้นในโลกนี้ครับ
ผมจำคำพูดของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ได้ว่าถ้าเกิดสงครามโลกครั้งที่4เนี่ยจะใช้หินสู้กันแล้วนะ
ครับ
คือถ้าเกิดสงครามโลกครั้งที่3เนี่ยนิวเคลียร์เนี่ยจะทำลายล้างหมดเลย
อือฮึ
นะทุกวันนี้นิวเคลียร์นี่มีมากกว่าสามารถทำลายโลกได้ต้องหลายใบ นะฮะ
อือฮึ
การที่มีนิวเคลียร์เนี่ยก็เพื่อ ไม่ให้เกิดการทำสงครามใหญ่เหมือนสงครามโลก นะฮะ เพียงแต่ว่าตอนนี้ที่น่ากลัวก็คือว่า AI เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทในการกดปุ่มหรือเปล่า นะครับ เพราะว่าถ้า AI เข้ามามีบทบาทในการกดปุ่มนิวเคลียร์เนี่ย มันอาจจะยิงนิวเคลียร์นะเพราะว่าเหมือนกับไอ้ ธานอสอะไม่รู้คุณธานีจำได้ไหมที่บอกเฮ้ย
ครับ
คนมันเยอะไปแล้วว่ะ
ครับ
นะเมื่อเทียบกับทรัพยากรมันจะต้องหายไปครึ่งหนึ่งเหมือนกันตอนนี้ถ้ามองไปแล้วคนมันล้นทรัพยากรแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจัดการคนไปครึ่งหนึ่งนะโดยหลักเหตุผลนะ
อือฮึ ฮะ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีการประชุมกันว่าเฮ้ยมึงห้ามให้ ไอ้ AI เนี่ยมันมายุ่งกับนิวเคลียร์นะผมเคยอ่านบทความในนิตยสาร The Atlantic เนี่ยเพราะว่าอันตรายมากฉะนั้นเนี่ยเมื่อก่อนอาจจะคิดว่าโอกาสเกิดสงครามนิวเคลียร์เนี่ยมันยาก แต่ตอนนี้ โอกาสที่ว่ายากเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ถึงแม้ว่าจะน้อยก็ตามคือหลังจากยิงฮิโรชิมานางาซากิเนี่ย ก็เกิดสงครามเกาหลีนะ นายพลแม็กอาเธอร์เนี่ยเคยเสนอเลยว่าจะใช้นิวเคลียร์ถล่มไปที่จีน
อือฮึ
แต่ว่า ตัวแฮร์รี่เอสทรูแมนประธานาธิบดีในสมัยนั้นเนี่ยไม่ยอมและต่อมาเนี่ยก็ปลดนายพลแม็กอาเธอร์แล้วก็ตอนที่คิวบาเนี่ยจะอนุญาตให้รัสเซียมาตั้งเนี่ยนะ ก็เสี่ยงมาตั้งที่ประเทศตัวเองเนี่ยไอ้นิวเคลียร์เนี่ยนะสหรัฐเองก็ข่มขู่ไปทีแล้วนะก็ตอนนี้ก็เกือบเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้นมาทีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในยุคนี้ไม่มีใครการันตีได้ว่ามันจะไม่เกิดแม้ว่าโอกาสมันจะน้อยก็ตามรัสเซียก็ใช้เป็นตัวข่มขู่ทุกทีอ่ะตอนที่ยุโรปหนุนยูเครนน่ะอเมริกาหนุนยูเครนนะฮะ
อิหร่านเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่มีนิวเคลียร์อันนี้เขายืนยันนะแต่สหรัฐอเมริกาก็จะยัดเยียดนิวเคลียร์ให้อิหร่านอิหร่านก็เลย ตอนนี้ก็เป็นปัญหาว่าก็รบกันนะฮะหนึ่งรอบไปแล้วนี้โอกาสจะรบกันอีกรอบหนึ่งเนี่ยตอนนี้อิหร่านกับรัสเซียกับจีนร่วมมือกันนะฮะก็พร้อมนะฮะที่จะทำสงครามยกที่2โดยใช้สงครามที่เรียกว่าขีปนาวุธและโดรน อยากจะถามอาจารย์ว่าจริงๆแล้วในสมัยใหม่เนี่ยการสงครามที่เรียกว่าไฮบริดเนี่ยความหมายคืออาจจะไม่ได้สงครามที่ต้องใช้ระเบิดนิวเคลียร์หรือว่าจรวด fighter หรือว่าเครื่องบินเรือดำน้ำเหมือนแต่ก่อนอาจจะมีรูปแบบที่เปลี่ยนไปอาจารย์มองอนาคตสงครามที่เรียกว่าไฮบริดเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกับสงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2หรือสงครามทั่วไปอย่างไรครับ conventional war ก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นสงครามอื่นๆที่อาจจะมีการพลิกผันสถานการณ์แบบอีกแบบหนึ่งอาจารย์มองอนาคตสงครามเป็นยังไงบ้างครับ
คือผมให้แฟรงค์ จีฮอฟแมนนะฮะซึ่งเป็นนักที่เรียกว่า military theorist เนี่ยที่เขาเป็นคนเขาไม่ใช่เป็นคนแรกที่พูดเรื่อง hybrid warfare นะ
ครับ
แต่เขาเป็นคนทำให้คนตระหนักเรื่อง hybrid warfare เขาบอกว่า ไอ้ hybrid warfare เนี่ยคือการพล่าเลือน <coughs> ของรูปแบบสงครามการพล่าเลือนคือเบลอนะ
ครับ
เบลอว่าใครคือผู้รบ แล้วก็เทคโนโลยีที่นำมาใช้นะทั้งหมดก่อให้เกิดความหลากหลายและซับซ้อนในระดับที่เราเรียกว่าสงครามไฮบริดเพราะฉะนั้น hybrid warfare เนี่ยมันเป็นการผสมผสานรูปแบบของสงครามทั้งจากรัฐและกลุ่มนอกระบบเช่นเมื่อก่อนเราก็ใช้สงครามดั้งเดิมใช่ไหมมีประเทศรบกัน
อือฮึ
ก็มีทัพบกทัพเรือทัพอากาศเรือดำน้ำนะ
ครับ
และต่อมาใน911เนี่ยมันก็เป็นไม่ใช่มันเป็น non-state แล้วไง
ครับ
แล้วยังมี IS อะไรพวกนี้เข้ามามีผู้ก่อการร้ายอะไรพวกนี้อีกใช่ไหม แล้วก็ยึดมีการซุ่มตีแบบกองโจรอีกจะมีทหารรับจ้างแบบวอร์เนอร์อีกไอ้วากเนอร์อีกใช่ไหมฮะ
อืม อืม อืม
แล้วก็มีการก่อการร้ายแบบไม่เลือกเป้าหมายก็มีนะฮะ
อืม
แล้วก็มีอาชญากรรมที่ไร้ระเบียบแล้วก็อาวุธที่ใช้เนี่ยอันนี้มันก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นอาวุธนะมันก็จะเป็นพวก propaganda ก็ได้
ครับ
เป็น cyber attack ก็ได้
อืม
โจมตีทางด้านการเงินก็ได้นะแล้วก็อย่างกรณีของรัสเซียเนี่ยเข้ามาแทรกแซงการเลือกตั้งอเมริกานะไปโปรโมทช่วยฝั่งทรัมป์ในการเลือกตั้งครั้งแรกโดยบริษัทหนึ่งใช้เนี่ยที่ใช้ใน
อืม
Facebook เนี่ยนะครับ
อือฮึ
นะฮะเอาข้อมูลไป แล้วก็อย่างกรณีฮุนเซนเนี่ยก็ใช้ไฮบริดในกรณีของสงครามข่าวสาร
ฮะ
นะของเรายังตั้งรับกันไม่เป็นเลยนะฮะเขาโจมตีทุกวันแล้วยังบอกโอ้ยถ้าเราไปทำแบบเขาเราก็เป็นแบบพ่อลูกเขาคือรูปแบบของสงครามมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
เห็นด้วยอาจารย์อย่างยิ่งก็คือ หลักการก็คือว่าการทำสงครามไม่จำเป็นจะต้องใช้อาวุธเสมอไปเราอาจจะใช้อะไรก็ได้ที่เราจะเอาชนะได้
ใช่
คราวนี้คำว่าไฮบริดเนี่ยก็แปลเป็นภาษาไทยก็คือว่าพันทางเนาะก็คือทำได้หลายๆอย่างพร้อมๆกัน คราวนี้อยากจะถามอาจารย์ต่อว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ลักษณะของ hybrid warfare ในสงครามที่เรียกว่าสงครามข้อมูลข่าวสารนะตอนนี้ ผมสังเกตดูนะฮะอาจารย์ตอนนี้มันมี การที่จะใช้สงครามไอ้สงครามเรียกว่า IO เนี่ยเยอะมากเลยในการที่ใส่ความใส่ fake news อะไรเข้าไปนี่มหาศาลแล้วอาจารย์ก็ผมก็อยู่ในวงการที่เรียกว่าข่าวสารข้อมูลอยู่แล้วอาจารย์คิดว่าในอนาคตเนี่ยเราจะเชื่อถือได้ไหมฮะไอ้ข่าวสารข้อมูลที่เรารับฟังจากสื่อออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันผิดไปครึ่งหนึ่งหรือเปล่าฉะนั้นเราโลกอนาคตก็จะกลายเป็นโลกที่ว่ามัน fake กันไปเยอะเลยและอนาคตเราจะทำสงครามข้อมูลข่าวสารเอาเฉพาะตรงนี้นะฮะ เราควรจะทำยังไงครับถึงจะรับมือมันได้ครับ
มันยากมากเลย นะครับเพราะว่าการสื่อสารเนี่ยมันเปลี่ยน
ครับ
จากเดิมเนี่ยมันก็เหมือนเดิมนะ <coughs> สื่อสารเมื่อก่อนเนี่ยมันมีโทรทัศน์ มันมีวิทยุ
อืม
มันมีหนังสือพิมพ์พวกนี้
อืม ครับ
อำนาจรัฐเนี่ยเข้าไปคุม นะครับอย่างบ้านเราเนี่ยเราก็จะเห็นว่าไอ้การพฤษภาธมิฬเนี่ยนะ
ใช่ อืม
ก็เขาก็ปิดมาชุมนุมกันใช่ไหมทางภาครัฐก็ปิดไม่ให้ใครรู้เลยนะไม่ให้ใครรู้ปุ๊บเนี่ยก็เลยมาชุมนุมกันที่
อืม
สนามหลวง ในประมาณปี 2535 ใช่ไหมฮะ
อืม
และหลังจากนั้นนี่ก็บอกอ้าวก็เพราะว่ามันโดนคุมหมดไงในเวลาปฏิวัติเนี่ยรัฐประหารเนี่ยก็ไปยึดโทรทัศน์ยึดวิทยุแล้วก็ปิดหนังสือพิมพ์
ครับ
นะครับต่อมาก็ได้เกิด
ครับ
ITV ขึ้นมาทีวีเสรีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะฮะแต่ตอนนี้มันไม่จำเป็นแล้วไง อำนาจรัฐคุมได้แต่ตอนนี้อำนาจรัฐคุมไม่ได้
ครับ
นะแต่ว่าในประเทศจีนคุมได้นะ
Firewall ของจีนได้
คือหมายถึงว่าในประเทศประชาธิปไตยหรือกึ่งประชาธิปไตยเนี่ยคุมไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นประเทศไทยเนี่ยเราไม่สามารถจะคุม Facebook ได้ คุม YouTube ไม่ได้คุมไอ้ตัว
อืม อืม
TikTok ไม่ได้แต
อืม่
ในประเทศจีนคุมได้ อย่างประเทศจีนเนี่ยคุมไอ้ TikTok ที่เรียกว่าโต่วอินคุมไอ้คล้ายๆ Twitter อะไรคุมได้หมดเลยเพราะเขาอย่างจีนเนี่ยเขาเน้นเรื่อง
ครับ
propaganda คุม narrative นะฮะแต่ของเรานี่ก็ไม่ได้คุมอะไรเลยผมยกตัวอย่าง
อือฮึ อือฮึ อืม
ตัว TikTok เนี่ยอันนี้เกี่ยวกับจีนของคุณ ธานีนะคืออันตรายมากยกตัวอย่างเช่นอย่างคราวที่แล้วเนี่ยพรรคก้าวไกลเนี่ย
ครับ
ที่ชนะเลือกตั้งนะ
ครับ
มีปัจจัยอะไรต่างๆก็ว่ากันไปแต่ปัจจัยหนึ่งเลยเนี่ยคือการที่เขาไวรัลใน TikTok
ครับ
แล้วก็เนี่ยชาวบ้านชาวช่องเนี่ยคนอายุมากเดี๋ยวนี้ก็เล่น TikTok ใช่ไหมแล้วก็เนี่ยดูเรื่อยๆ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 เนี่ยมันก็ฝังเข้าไปในหัวมัน
อืม ครับ
repetitive เพราะ1นาทีเนี่ยคุณดูต้องกี่คลิป ใช่ไหมฮะ
อืมใช่
แล้วมีคนบอกว่าจีนเนี่ยไอ้คอนเทนต์ขยะเนี่ยเขาไม่ให้มีนะ
อืม
ในโต้วินอะ
ครับ
แต่คอนเทนต์พวกนี้เต็มไปหมดเลยเวลา TikTok ออกไปอยู่ในประเทศต่างๆนะและขนาดดูโดนัลด์ทรัมป์เมื่อก่อนไม่จะปิด
ครับ
TikTok สมัยก่อนนะตอนยุคหนึ่งเนี่ยตอนนี้จะปิดไอ้ไบเดนเนี่ยปิดไป
อืม
TikTok นะออกเป็นกฎหมายอยู่นะโดนัลด์ทรัมป์ก็ชะงักอยู่ไม่ให้
ต่ออายุ
ปิดเพราะตัวเขามีคนตามต้อง14ล้านและลูกเขาเนี่ยบอกให้โดนัลด์ทรัมป์ได้เล่น
ครับ
TikTok แล้วก็ได้คนรุ่นใหม่ที่เป็นเด็กผู้ชาย Gen Z มาเลือกเขาเต็มเลย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าจีนเนี่ยคุมสิ่งที่เรียกกันว่ายิ่งกว่าโทรทัศน์สมัยก่อน
ครับ
แล้วไป ทุกประเทศแล้วเลือกได้ด้วยว่าจะให้ใครเห็นอะไรใช่ไหมฮะให้กลุ่มแล้วปลูกฝังเข้าไปในกลุ่มเด็กรุ่นใหม่ด้วยคิดว่านี่เป็น
ใช่
propaganda เครื่องมือในการ propaganda ไหมฮะ
อืมแน่นอน
มันยิ่งกว่า Facebook อีกว่า
<chuckles>
Facebook ก็ต้องมานั่งพิมพ์ไอ้ YouTube ก็นั่งยาวๆไอ้ TikTok เนี่ย1นาทีดูต้องไม่รู้เป็นร้อยคลิปได้อะ
ครับ
นะ อันนี้เป็นยุคสมัยใหม่ นะแล้วถามว่าแล้วจะไปคุมยังไง
ครับ
เพราะว่าณวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่คือ อำนาจรัฐไม่สามารถจะคุมสื่อสารได้เพราะฉะนั้นพอคุมไม่ได้ปุ๊บเนี่ยคนทั่วไปก็เข้าไปใช้แพลตฟอร์มแพลตฟอร์มก็สามารถจะใช้อัลกอริทึมจะกำหนดได้ว่าให้เรื่องนี้คนเห็นให้เรื่องนี้คนไม่เห็นกลุ่มนี้เราจะไป คือพูดง่ายๆเราจะไปใน manipulate mind เขายังไงนะฮะ
ครับ
มันก็เลยอันตรายมาก
เพราะว่าเหตุผลก็คือว่าตอนนี้เราค่อนข้างจะเปลี่ยนไปสังคมเปลี่ยนไปเด็กรุ่นใหม่ก็จะมีนิสัยที่ไม่เหมือนผมไม่เข้าใจเหมือนกันครับผมก็เป็นคนรุ่นเก่านะครับ เขาไม่สามารถดูอะไรนานๆได้อะเขาดูแป๊บ5นาทีเขาก็ไม่อยากดูแล้วอย่างเงี้ยสมาธิสั้นน่ะพูดง่ายๆแล้วก็ผมก็เลยคิดว่านะอนาคตเราอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงรูปแบบในการสื่อสารกันใหม่กับคนรุ่นก่อนกับรุ่นปัจจุบันเนี่ยผมอยากถามอาจารย์ต่อไปนะครับว่าถ้าอย่างงี้แล้วเนี่ย รัฐบาลตัวรัฐบาลไทยเองเนี่ยควรจะวางแผนอย่างเรื่องการประชาสัมพันธ์ยังไงให้เข้าถึงเพราะสังเกตดูแล้วเนี่ยอย่างนายกแพทองธารก็ยังมาออกทีวีช่อง11มาพูดเป็นแบบเมื่อสมัยก่อนน่ะพูดแล้วก็เรื่องเล่าเรื่องราวอะไรเนี่ยซึ่งฟังแล้วก็แบบไม่น่าเบื่อมากแล้วก็พูดไม่ตรงเป้าตรงจุดด้วยรัฐบาลควรจะทำยังไงฮะอาจารย์
เอาตัวรอดให้ได้ก่อนนะรัฐบาลนะเพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าจะอยู่อีกกี่วันนะเพราะว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญมีคำตัดสินมาแล้วก็คุณแพทองธารพ้นจากตำแหน่งเนี่ยรัฐบาลก็พ้นและถึงแม้ว่าพรรคเพื่อไทยจะดันนายกตัวเองขึ้นมาได้ภายใต้สสที่ไม่กล้าเสนอกฎหมายอะไรเลยเนี่ยเพราะว่ากลัวจะแพ้แล้วก็ต้องยุบสภาเนี่ย
<laughs> ครับ
คือรัฐบาลเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่นเลยคือเอาชีวิตรอดให้แต่ละวันนี่ก็ยากแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นพอรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยนะครับพอเอา
รัฐบาลเพื่อไทย แต่ว่าถ้ารัฐบาลหน้าล่ะครับอาจารย์ มองนโยบายเนี่ย นโยบาย
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครขึ้นมาเป็น
แล้วรูปแบบประชาสัมพันธ์มันควรจะเป็นแบบไหน ถึงจะทำให้เข้าถึงผู้คนดีกว่านี้ โดยภาคราชการหรือวิธีการ
ก็ผมคิดว่าต้องเป็น Hybrid Communication
อืม
ต้องผสมผสาน เพราะว่าคน
อืม
มันมีหลายกลุ่มไง คนรุ่นเก่าอยู่ต่างจังหวัดเขาก็อยากยังดูโทรทัศน์อยู่ใช่ไหม
อืมใช่ อืม อืม อืม
คนรุ่นใหม่เนี่ยก็อาจจะดู TikTok
อืม
คนรุ่นกลางเก่ากลางใหม่ก็ดู Facebook ดู YouTube คุณก็จะต้องมีวิธีการเข้าถึงคนเหล่านี้พูดง่ายๆคุณต้องมี
อืม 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 ครับ
Data Driven ในการทำงานผมยกตัวอย่างเช่นตอนที่นายกรัฐมนตรีลอเรนซ์
ครับ
วองเนี่ยเขาพูดเรื่อง tariff เนี่ย
อืม
เขาเหมือนกับเรา YouTube เลยนะ
ใช่
เหมือนกับผมเนี่ยนั่งอยู่บนโต๊ะแล้วผมก็เอากล้องมาส่อง
ดี ดี
กล้องไม่ต้องกล้องใหญ่ <chuckles> อาจจะกล้องมือถือก็ได้แล้วเขาก็นั่งคุยประมาณ5นาที
ใช่ ใช่ๆ
นะครับ ของเรานี่ข้างหลังต้องมีออกเป็นฉากมีตัวหนังสือมีธงนายกต้องมายืนบนโพเดียมมันช้า
<laughs> <laughs>
นะแล้วกว่าจะมาแถลงการนี่ต้องหลายวันกว่าจะมาออกมาพูดทางช่อง11อะไรพวกเนี้ย มันแตกต่างไปแล้วแล้วการที่
ครับ จริง
ผู้นำประเทศเนี่ยใช้โซเชียลมีเดียในทรัมป์เป็นตัวนำนะ
เออ ใช่นะ
ทรัมป์เป็นตัวนำโอบามาอะไรอาจจะโพสต์บ้างเล็กๆน้อยๆแต่ทรัมป์เนี่ยใช้เป็นแบบประจำวันเลย นะอย่างน้อยวันละ
ครับ
1-2 ครั้งอย่างเงี้ย
ครับ
นะแล้วตอนนั้นผู้นำต่างๆทั่วโลกก็แถลงผ่านตรงนี้หมดเลยแล้วฮุนเซนเนี่ยเอาวิธีการทรัมป์มาใช้เลย
เออ ใช่ ฮุนเซนนี่เขาเหมือนเอาก๊อบปี้มานะ วิธีอะ
ใช่เลย
อืม
เขาเอามาโจมตีเขาเอา มาสร้างเรื่องเขาเอามา
อืม
สร้าง narrative ใหม่เขาเอามาตอบโต้อะไรพวกนี้เลยแล้วก็เขาทำแบบเยอะมากเลยบางวันเนี่ยเขาเคยทำถึงเกือบทุกชั่วโมงเลยนะ
อื ม ๆ
มีอยู่พักหนึ่ง
โอ้โฮ
ใช่ไหมของเรานี่ก็ รอกระทรวงการต่างประเทศเสนอไป
<chuckles>
อธิบดีกรมสารนิเทศในฐานะโฆษกกระทรวงต่างประเทศมายืนเรียกนักข่าวมาแล้วโอ้โหนี่เมื่อวานนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยกลาโหมยังบอกเลยมีคนบอกว่าทำไมเราตอบโต้ช้าเราจะเป็นเหมือนสองพ่อลูกเขาเหรอเรามีความยันเลยสงครามรูปแบบสงครามมันมีหลายรูปแบบ มันไม่ใช่ต้องเอารถถังเอาเครื่องบินเอาโดรนอะไรไปแล้วทุกวันนี้เนี่ยอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยตกอยู่ฝ่ายตั้งรับอ่ะนะแล้วอยู่ในการพ่ายแพ้
ใช่
คุณเอาพูดให้คุณสร้าง
ใช่
narrative แปลว่าเรื่องเล่าที่ทำให้คนทั้งโลกเนี่ยเขามองอ่ะ คุณจะ
ใช่
convince เขายังไง คุณเซ็นล้มรัฐบาลได้อ่ะคลิปเดียว
จริง
แล้วปวดเลยทุกวันนี้ปวดเลย
ปล่อยคลิปเดียว <chuckles> ปล่อยคลิปเดียวชนะเลย
แล้วยังมี อีกหลายเรื่องนะที่เขา
ครับ
ไอ้นั่นไว้แล้วก็คือเขาก็พูดว่าฮะฉันมีบุญคุณกับเธอนะ
เออนั่นสิ
อ้าวเธอเนี่ยเข้ามาเนี่ยฉันก็โอบอุ้มเธอไว้เนี่ยต้องกี่ปีไม่มีฉันเธอจะมีวันนี้เหรอแค่นี้ก็คุณตอบโต้ฉันก็คุณก็กลายเป็นคนเนรคุณแล้วแล้วคุณทักษิณก็พูดอ้าวมันโน่นนี่ก็ไม่ได้พูดอะไรมากไม่ได้
อืม ใช่
ไม่รู้ว่าอยู่ในมือเขาเท่าไหร่ และถามว่าณวันนี้ประเทศกัมพูชาเนี่ย เล็กนิดเดียวเหยียบจมูกไทยทุกวันนะแล้วเนี่ยขนาดวางกับระเบิดโอ้ยมันยืนเองโน่นนี่แล้วกระทรวงกลาโหมของเขากับหน่วยอะไรกับระเบิดอะไรของเขาพูดยังไม่ตรงกันเลย
อือฮึ
แล้ววันดีคืนดีเนี่ยเช่ารถบัสมาแล้วก็มาเที่ยวอะไรนะปราสาทตาควายแล้วก็มาบอกว่าเราเอาไอ้อักษรของเราเนี่ยมาจากตัวอักษรเขาอะไรพวกเนี้ย
อือฮึใช่ๆ
อันนี้มันเป็นการทำสงครามทั้งนั้นนะครับมันเป็นการทำสงครามช่วงชิงการนำทั้งนั้นนะครับของเราอ่ะผมบอกเลยยุคนี้มันต้องเป็นความเร็วอาจจะเหนือกว่าความถูกต้องด้วยซ้ำเขาไม่สนใจเรื่องความถูกต้องเขาเอาความเร็วเลยเขาเน้นความถี่เราก็เหมือนเดิมครับ
ครับ ครับ
กว่ากระทรวงจะคุยกับรัฐบาลจะคุยกว่าโฆษกจะพูดอะไรทำนองแล้วทุกเรื่องนะไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้นะภาษี tariff ก็ออกกว่าจะออกมาพูดเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยทุกเรื่องเลยถามว่าต่อไปเนี่ยรัฐบาลใหม่เนี่ยจะต้องมีคล้ายๆอเมริกานะ
ครับ
อเมริกาเนี่ยก็มี Secretary Press Secretary นะ
อืมๆ
ก็คือรัฐมนตรีที่ดูแลทางด้านนี้โดยตรงเขามียุทธศาสตร์
อืม
ใช่ไหมให้คำแนะนำแล้วต้องทำด้วยความเร็วแล้วตอนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่อง narrative อะนะคุณกลับดำเป็นขาวกลับขาวเป็นดำได้เนี่ยคุณสู้กับประเทศที่ผู้นำเขากลับดำเป็นขาวกลับขาวเป็นดำได้อะ
ครับ ครับ
พูดง่ายๆเหมือนกับว่าเราใส่คือใส่นวมเราไหว้ครูระหว่างไหว้ครูเนี่ยมันเอาหมัดเปล่านี่ชกหน้าตอนไหว้ครูเราน็อกตายไปแล้วอะใช่ไหม มันแทบไม่มีกติกาเลยอะก็ถามว่าอย่างเงี้ย อันนี้ทำสงครามการค้าเนี่ยแต่ผมว่าสงครามการค้าเนี่ยมันคือสงครามไฮบริดหรือเปล่า
ใช่ส่วนหนึ่ง
หรือจริงๆมันคือสงครามความมั่นคงหรือเปล่าสงครามการค้าเนี่ย
ใช่
อเมริกาเนี่ยทำสงครามการค้ากันเริ่มกับจีนเพราะอะไรเพราะว่าอเมริกาเนี่ยกลัวจีนเนี่ยจะเข้ามาแทนที่จีนมีอำนาจทางเศรษฐกิจเพราะว่าจีนเป็นโรงงานของโลกคุณเป็น supply chain ของโลกเพราะฉะนั้นก็ต้องตัด supply chain คุณออกจากการเป็น supply chain โลกใช่ไหมก็ต้องการขึ้นภาษีคุณให้คุณเนี่ยมาขายของในอเมริกายากขึ้นแล้วก็สร้างคนใหม่ๆขึ้นมาเช่นสร้างเวียดนามขึ้นมาเวียดนามก็คือจีนน้อยให้
อืม อืม
supply chain อเมริกาไปอยู่ที่เวียดนามก็ให้เวียดนาม
อืม
20% ซึ่งอาจจะให้น้อยกว่าก็ได้เวียดนามจะไปเจอแล้วถามว่าไอ้ตัวที่เป็นตัวเขตอิทธิพลของจีนคืออะไรแล้ว อาเซียนนี่ไง
ใช่
อาเซียนเป็นหลังบ้านจีนนะในทางเศรษฐกิจเนี่ยอาเซียนก็เนี่ยผูกกับทางจีนแต่ในทางความมั่นคงในอาเซียนทะเล
อืม อืม
รวมทั้งเวียดนามไม่เอาจีนนะครับเพราะว่ามีความขัดแย้งกับจีนอยู่เรื่องทะเลจีนใต้เขาก็เลยเนี่ยฟิลิปปินส์นี่ก็จะรบกันอยู่แล้วแต่อเมริกามีฐานทัพอยู่ไออินโดนีเซียเนี่ยประธานาธิบดีเนี่ยเป็นลูกเขยของอดีตประธานาธิบดีซูฮาโต
ครับ ใช่ ครับ ครับ
CIA นี่สนิทมากเรียกว่าจะดันให้เป็นประธานาธิบดีคนต่อจากซูฮาโตเพราะฉะนั้นพอเขาเข้ามาเป็นนี่คุยกับอเมริการู้เรื่อง เวียดนามนี่เกลียดอเมริกาอยู่แล้วเวียดนามนี่สายรัสเซียนะฮะสายโซเวียตนะครับไม่ใช่สายจีนนะ
เข้าใจ
คนเรียกว่าสายจีนแม้กระทั่งไอ้พม่านี่ไม่ใช่สายจีนนะเพราะพม่านี่เครียดเรื่องจีนหนุนชนกลุ่มน้อยมากพม่านี่สายรัสเซียนะเพราะฉะนั้นเขาก็เล่นไพ่3ใบนี่ไงไพ่3ใบแล้วแม้กระทั่งเขาจะมาขอใช้ฐานทัพที่พังงาก็เพราะอะไรเพราะเป็นเรื่องความมั่นคงมันเป็นไฮบริดนะ
ครับ ครับ อือฮึ
ใช่ไหมแล้วถามว่าเราทำอะไรล่ะ
อืม อืม อืม
เรายังเดี๋ยวเราก็หวังว่าเนี่ยเราจะได้ภาษีที่น้อยกว่า 20% คุณมีไพ่อะไรไปต่อรองกับเขา เขาบอกว่าให้ส่งอุยกูร์ไปจีนคุณส่งอุยกูร์ไปจีนแล้วคนที่บอกเนี่ยก็คือมาโครูบิโอมาโครูบิโอเนี่ยตอนที่เป็นวุฒิสมาชิกฟลอริดาเนี่ยขัดแย้งกับจีนเรื่องอุยกูร์จนกระทั่งจีนเนี่ยเขาแบนมาโครูบิโอเลยนะให้เข้าประเทศแล้วตอนเขาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเขาก็บอกอย่าส่งไทยส่งนะ
ครับ
แล้วมาโครูบิโอเนี่ยมือขวาทรัมป์นะเขาให้เป็นที่ปรึกษาไปความมั่นคงอีกตำแหน่งหนึ่งนะ
<laughs> ใช่ใหญ่
แล้วครั้งหน้าเนี่ยดันให้เป็นชิงตำแหน่งประธานาธิบดีหลังทรัมป์หมดสมัยนะคุณไปขัดแย้งกับคนแบบนี้ไม่ต้องแปลกใจเขาไม่ให้คุณเข้าไปคุยอ่ะ
ครับ ครับ
พอจะเข้าไปคุยเนี่ยเกือบครบเส้นตายแล้วเห็นไหมเวียดนามได้เข้าไปคุยฟิลิปปินส์ได้เข้าไปคุยญี่ปุ่นเกาหลีแม้กระทั่งเขมรได้คุยของเราเนี่ยกว่าจะไปคุยเนี่ยเกือบจะพ้นเส้นตายแล้ว
ครับ ก็ยังมีเวลาครับคิดว่าอาจจะทันอยู่เรามองโลกในแง่ดีนะอาจารย์
ได้ก็พูดแบบนี้
คราวนี้
ตอนคุณแพทองธารพูดบอกว่ามีเวลาต้อง3เดือนจำได้ไหมไอ้ตอนที่90วันเนี่ยมีเวลาต้อง3เดือนเรามองโลกในแง่ดีตลอดและสุดท้ายเนี่ยก็โอ้โหมีคนบอกนะคุณธานีว่าปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจไทยดีที่สุดเลยนะ
<chuckles> ครับ <chuckles>
ถ้าเทียบกับอีก5ปีข้างหน้า
ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันครับว่าจะปีหน้าจะแย่กว่าไม่ได้คิดว่าจะดีกว่า
หมายถึงว่าอีก 5ปีเนี่ยจะเลวร้ายแบบสุดๆเลยไม่ต้องพูดอีก 5 ปี
อา แต่อย่าถึง 5ปีอย่าถึง5ปีเอาสักปีหน้าแย่ก็พอแล้วปีมะรืนก็ดีขึ้น
ผมว่าไม่อีก 5 ปีเนี่ย AI จะไล่คนไทยออกจากที่ทำงานเนี่ยไม่ต่ำกว่า 30% นะ
อาจารย์มั่นใจว่า AI จะครองโลกเหรออาจารย์ผมมองอย่างงี้อาจารย์เรื่อง AI เนี่ยผมรู้สึกว่าตอนนี้ยูทูบเนี่ย มันรุกรานเข้า AI เข้ามาเยอะมากเลยอะผมตกใจมากเลยช่วงหลังเนี่ยไอ้คลิป AI มันเยอะจนแบบล้นตลาดท่วมตลาดเลยของผมก็โดนไปก๊อปไปเอาเนื้อหาผมอะไปพูดใหม่นะ
ใช่ไหมใช่ไหม
เออแล้วผมก็เลยอ้าวอย่างงี้ผมก็ทำแทบตายแล้วเขาก็มาก๊อปไปแล้วไปทำใหม่แล้ว <chuckles>
ไม่แต่ตอนหลังเขาจะลดอัลกอริทึมพวกนี้แล้วนะใน Facebook กับไอ้
ครับ
YouTube อ่ะ
ครับ
เขาจะลดอัลกอริทึมพวกนี้ ก็คือว่าถ้าเอาของคนอื่นมาแล้วก็มาทำใหม่เนี่ยใส่เสียงพากย์เข้าไปเนี่ยก็จะไม่ให้เห็นนะ
เออๆ เออ เออ เออดีครับ
ก็ถือว่ามันก็เป็นขโมยลิขสิทธิ์
ตกใจเพราะว่าเอ๊ะนี่มันเนื้อหาเราทำไมเหมือนเด๊ะเลยวะ แต่เราอุตส่าห์ไปทำมา
หมายถึงว่าเขาเอาของคุณธานีไปเลยเหรอ
เขาอย่างงี้ครับผมไปฟังเนื้อหาแล้วมันเหมือนกันเด๊ะเลยอะแต่ว่ามันเป็นเสียง AI พูดเหมือนกับเล่าเรื่องผมพูดอะ <chuckles> ว่าผมพูดเรื่องนี้อย่างงี้ๆนะงี้นะเอ๊ะมันเนื้อหาเดียวกับเรานี่หว่าแต่ฟัง
แต่ไม่ได้เอาหน้าคุณไม่ได้เอาหน้าคุณธานีใช่ไหมโอเค
ไม่ๆๆๆก็เอาหน้าผมก็ไม่ได้สิผิดกฎหมายแต่
ก็อย่าง ก็อย่างเงี้ยคุณธานี ใน Facebook นี่มีคนเอาของผมไปนี่ก็เขียนเป๊ะเลยเหมือนตัวเองเหมือนเขาเขียนเองเลยเยอะ
<laughs> เหรอ ผมก็เลยคิดว่าเมื่อวานนี้ผมก็เลยคุยกับทีมงานนะว่าเฮ้ยอย่างงี้เราต้องเอา AI มาช่วยอาจารย์พูดถูกเนาะตอนนี้กลายเป็นว่า AI นี่มันเก่งกว่าเราจริงๆอะเพราะว่าผมเห็นบางทีมันหาเนื้อหาให้เราเนี่ยเฮ้ยสมัยก่อนใช้วิธี manual ไงก็คือหาเองไงทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยโลกมันเปลี่ยนแปลงแล้วเราต้องตามให้ทันเนี่ยถ้าเราตามไม่ทันเราก็จะสู้เขาไม่ไหวแล้วเราก็จะ fade off ออกไปไม่มีใครดูเรา
ธานีสังเกตไหมที่ไทยเราเนี่ยอยู่ทุกวันนี้เนี่ย เราเหมือนย้อนกลับไปเมื่อ20ปีนะคุณทักษิณพูดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย
วิสัยทัศน์ อืม
วิสัยทัศน์ ที่อสมทเนี่ยแกพูดเหมือนเมื่อ20กว่าปีเลยนะและแกพูดเหมือนแกเป็นนายกเหมือนเมื่อ20กว่าปีที่แล้วเลยนะในบริบทอะ
อืม เหมือน
แต่ว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
ผมยัง แกยังคิดแบบเดิมเลย
เออ
อืมผมว่าแกล้าสมัย
โลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วมันไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เหมือนกับเนี่ยบทหนังสือที่ผมเคยทำเนี่ยนะเมื่อก่อนก็อยู่เล็กๆอยู่กระต๊อบเช่าทาวน์เฮาส์แล้วก็ไปเช่าแถวนั้นขึ้นตึกวันนี้กลับมาที่เดิมผมจะบอกพี่
อืม อืม อืม
หนังสือพี่ได้กลับมาเมื่อ20ปีที่แล้วนะ
<chuckles> เหรอ
กลับมา20ปีที่แล้วนะเลยเป็นนิตยสารนะมันก็อยู่ลำบากใช่ไหม
ใช่
แล้วเนี่ยประเทศไทยเราอะ ใช้วิธีเมื่อ20ปีที่แล้ว ในยุคสมัยนี้อะ
อืม
คุณจะอยู่ยังไงอะอย่างกัมพูชาเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อ40ปีที่แล้วเขายังฆ่ากัน ล้างเผ่าพันธุ์เลยนะขแมร์เขมรแดงอะเขาฆ่า 40-50 ปีที่แล้วเขาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะ
ใช่ อืมอืม
แล้ว 40กว่าปีถัดมากัมพูชาเนี่ยถล่มไทยทุกวันนะใครจะไปคิดแล้วมันเปลี่ยนแปลงเร็วจีนเคยมาเที่ยวไทยเรา
อืม
เดือนมกราเนี่ยยังมาเที่ยวเยอะอยู่เลยมีนานี่หายไป 40% น่ะนะ
ใช่
แล้วทุกอย่างมันเร็วมากนะ
เร็ว
แล้วเวลาตกมันไม่ค่อยๆตกนะมันตกแบบ
เร็ว
K-shape อะร่วงเลยนะ
อืมอืม
ของเรานี่ไปหมดเลยเราเรียกว่าถ้าประเทศไทยเป็นพนักงานนี่ถูกไล่ออกไปแล้วนะ
อืม
ทำอะไรล้มเหลวหมดเลยไม่มียุทธศาสตร์ไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่ง
อันนี้ต้องโทษพวกเราเนาะผมโทษตัวเองอะผมไม่ได้โทษคนอื่นนะว่าเราไม่ได้เตรียมความพร้อมให้คนรุ่นใหม่หรือเปล่าว่าคนรุ่นใหม่นี้อาจจะไม่เก่งพอที่จะต่อสู้ในสนามสังคมโลกเพราะว่าผมสังเกตดูเวลาผมไปเมืองจีนเนี่ย ผมรู้สึกว่าทางนู้นเขาใช้ในการเขาเรียกว่าอะไรให้ความสำคัญกับการศึกษาเด็กมากเลยแล้วก็ให้การพัฒนาแล้วก็ ให้เด็กรู้จักแข่งขันด้วย ไม่ spoil เด็กอะคือเด็กที่นั่นมันจะมีความแข่งขันสูงมากมันก็เลยแข็งแกร่งไงแต่บ้านเรานี่อาจจะมีความอ่อนด้อยเรื่องนี้ด้วยนะว่าไม่ค่อยแข็งแกร่งแต่ว่าจะว่าไปว่ามาเนี่ยผมอาจจะว่าเป็นการบ่นเนาะแต่ว่าเป็นลักษณะหลายๆประเทศก็เป็นแบบนี้นะญี่ปุ่นก็เป็นเหมือนกันแต่ว่ามันประเทศบางประเทศมันก็แข่งขันจนเคยตัวมันก็เลยเก่ง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร